การประจำของ DMAX คือจอฝ้าจอเสื่อมแบบนี้ครับ มองไม่ถนัดกล้องถอยก็มองไม่เห็นครับ เปลี่ยนให้กลายเป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วไปเลยครับ บนรถ ISUZU DMAX คันนี้ได้เลย เป็นระบบสัมผัสนะครับ จอใหญ่เล่นง่ายมากๆครับ แถมใครอยากได้แอปเพิ่มเราก็โหลดแบบนี้ได้เลยครับ ครบครันจบในตัวเดียวได้เลย การดูหนังฟังเพลงนะครับเป็นเรื่องง่ายมากๆ แล้วเราสามารถดูได้อิสระแบบนี้เลย ทุกการเดินทางไม่เหงาและไม่ง่วงนั่นเองครับ ดูรีวิวมานะครับ ไปไม่ถูกใช้แผนที่แบบนี้ได้เลย เราสามารถใช้คำสั่งเสียงแบบนี้ได้ครับ ไปเพชรบูรณ์ เรียบร้อยแล้วครับ ระบบควบคุมผ่านพวงมาลัยของคู่ตัวนะครับ สามารถใช้ได้ปกติ ใส่เป็นตัวของกล้อง เอ เอช ดี ครับ เปลี่ยนจากกล้องเก่าให้กลายเป็นกล้องที่ใหม่ชัด ใสกว้าง ถอยได้มั่นใจครับ ยิ่งเรามีเครื่องเสียงมาอยู่แล้วนะครับ ตัว ดี เอส พี มาด้วยทำให้เสียงดีขึ้น เสียงชัดขึ้น ชิปเสียงตัวนี้เป็นแบบพิเศษอีกด้วยครับ ร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ อยู่เยื้องๆกับโรบินสันกำแพงเพชรได้เลยครับ